بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าสีขาวของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ Whitening Story ของเราในวันนี้นะฮะเรามาพูดคุยกับพี่น้องต่อในเรื่องของบรรดามาลาอิกะฮ์นะครับในครั้งก่อนเราได้พูดคุยกับพี่น้องถึงลักษณะที่สำคัญสำคัญของมาลาอิกะฮ์ด้วยกันนะครับสี่อย่างด้วยกันหนึ่งก็คือมาลาอิกะฮ์นั้นถูกสร้างมาจากนูร หรือว่ารัศมีนั่นเองนะครับสองมาลาอิกะฮ์นั้นน่ะจะมีปีกนะครับจะเป็นสองปีกสามปีกสี่ปีกหรือว่าจะมากกว่านั้นนะฮะอย่างเช่นท่านยิบรินนะครับจะมีถึงหกร้อยปีกด้วยกันนะครับสามนะฮะที่ได้พูดคุยกับพี่น้องก็คือว่าบรรดามาลาอิกะฮ์นั้นจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับบางท่านอาจจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับมนุษย์นะฮะเช่นมาลาอิกะฮ์ที่แบกบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหนึ่งในสี่นะฮะก็จะมีลักษณะคล้ายๆมนุษย์หรือว่าบางท่านจะมีลักษณะที่น่าเกรงเกรงนะครับบางท่านก็มีลักษณะที่ว่า แตกต่างกันไปอาจจะสูงอาจจะต่ำหรือว่าอาจจะอะไรก็แล้วแต่คือจะมีการลดหลั่นกันไปนะฮะแล้วแต่ลักษณะหน้าที่ของแต่ละท่านนะครับสี่ที่ได้พูดคุยกับพี่น้องก็คือว่ามาลาอิกะฮ์นั้นสามารถที่จะจำแลงร่างได้นะครับสามารถที่จะแปลงร่างเป็นสิ่งต่างๆได้ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งใช้มานะครับวันนี้เรามาพูดคุยถึงลักษณะที่สำคัญของมาลาอิกะฮ์ต่อนะครับในข้อต่อไปก็คือข้อที่ห้านะฮะ มาลาอิกะฮ์นะฮะมีพลังอำนาจมากกว่ามัคลุกโดยทั่วๆไปนะครับทั้งหมดอันนี้เป็นลักษณะที่เป็นข้อเฉพาะที่ว่ามีเหนือกว่ามัคลุกต่างๆนะครับเราคงจำกันได้ว่ามัคลุกต่างๆที่เรารู้จักกันค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นมัคลุกที่ถูกสร้างมาจากดินนะฮะก็คือบรรดามนุษย์ทั้งหลายมัคลุกที่ถูกสร้างมาจากไฟก็คืออิบลิสชัยฏอนและก็ยินทั้งหลายนะครับหรือว่ามัคลุกที่ถูกสร้างมาจากนูรก็คือมาลาอิกะฮ์ทั้งหลายนั่นเองนะครับมัคลุกแต่ละอย่างเนี่ยนะฮะพลังอำนาจก็จะมีความเหลื่อมล้ำกันไปเรื่อยๆนะฮะ สิ่งที่มีอำนาจน้อยที่สุดหรือว่าอ่อนแอที่สุดก็คือมัคลุกที่ถูกสร้างมาจากดินก็คือมนุษย์เรานะฮะมนุษย์เรานั้นถูกสร้างมาในลักษณะที่มีความอ่อนแอมากที่สุดอันนี้เป็นพื้นฐานลักษณะธรรมชาติของมนุษย์เรานะครับส่วน สิ่งถูกสร้างที่ถือว่ามีพลังอำนาจมากนะครับรองหรือว่าเหนือจากสิ่งถูกสร้างมาจากดินก็คือบรรดาอิบลิสและชัยฏอนทั้งหลายนะฮะที่ถูกสร้างมาจากไฟยิน อิบลิสชัยฏอนทั้งหลายเนี่ยมีพลังอำนาจโดยทั่วๆไปเหนือกว่ามนุษย์อยู่แล้วนะครับอันนี้แน่นอนฮะยินที่มีพลังอำนาจน้อยๆที่สุดที่อุลามะเขากล่าวไว้ที่พูดไว้นะฮะยินตัวที่มีอำนาจน้อยที่สุดเนี่ย สามารถที่จะไปดึงต้นไม้ต้นใหญ่ๆมาได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะฮะต้นไม้ต้นใหญ่ๆเช่นถ้าพี่น้องข้างๆบ้านนะฮะหรือว่าบริเวณบ้านเรามีต้นไม้ต้นใหญ่ๆอายุสักสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีนะฮะ ยินชัยฏอนตัวที่แบบธรรมดาธรรมดาที่สุดเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะดึงสามารถถอนถอนได้นะฮะทั้งต้นไม้ทั้งรากเลยอย่างไม่ยากเย็นนักนะฮะอันนี้ก็เป็นที่อุลามะเขาให้ทัศนะหรือว่ากล่าวไว้นะครับ แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงนะฮะชัยฏอนยินเนี่ยนะฮะจะไม่มีอำนาจเหนือผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้แต่ยินเนี่ยมันจะมีอำนาจเหนือบรรดาผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์นะครับใครที่ไปเชื่อในเรื่องของโชครางใครที่ไปกลัวนะฮะยินชัยฏอนอิบลิสเนี่ยพวกเนี่ยก็จะโดนอิบลิสตามมารังควานนะครับมาแกล้งหรือว่ามาทำอะไรสารพัดอย่างแต่ว่าโดยทั่วๆไปนะฮะยินหรือว่าชัยฏอนอิบลิสทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอันตรายผู้ที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เว้นแต่ในกรณีที่ว่า ยินหรือว่าชัยฏอนเนี่ยนะฮะมันไปรวมมันไปผนวกกับไสยศาสตร์นะฮะพอมันไปรวมกับไสยศาสตร์หรือว่าไปผนวกกับไสยศาสตร์ปุ๊บเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำอันตรายคนได้มากถึงกระทั่งที่ว่าสามารถจะเอาชีวิตของคนเราได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะฮะพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สอนเรานะฮะวิธีที่จะป้องกันจากบรรดาไสยศาสตร์ ป้องกันจากบรรดายินป้องกันจากบรรดาชัยฏอนนะครับโดยเฉพาะบ้านเนี่ยนะฮะ บ้านของเราเนี่ยเราต้องทำให้บ้านของเรานะมีรัศมีนะฮะมีการป้องกันภัยที่ดีด้วยกับการอ่านอัลกุรอานนะครับ บ้านไหนที่ไม่อ่านอัลกุรอานไม่มีอัลกุรอานเลยมีแต่เสียงเพลงเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในรอมฎอนหรือว่านอกรอมฎอนหรือว่าในเดือนไหนก็ตามนะฮะเช้ามาก็เปิดเพลงเที่ยงมาก็เปิดเพลงเย็นมาก็เปิดเพลงดึกๆมาก็เปิดละครดูกันแบบเนี้ยนะฮะบ้านนั้นก็จะมีแต่ อบอวลหรือว่าเต็มไปด้วยกับสิ่งที่เป็นมาเซีย แบบนั้นชัยฏอนอิบลิสชอบฮะ ชัยฏอนอิบลิสก็จะไปอยู่กันนะมีที่กินมีที่นอนมีที่หลับมีที่โอ้สบายแล้วนะบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเราเนี่ยทำบ้านของเราให้สะอาด ไม่ใช่สะอาดแต่ทางกายภาพภายนอกนะฮะกวาดถูเช็ดฝุ่นดูดฝุ่นไม่ใช่ต้องทำให้มันสะอาดทั้งภายในภายนอกและก็ทางความสิ่งที่เราไม่เห็นนะฮะต้องสะอาดจากความชั่วร้ายต่างๆของอิบลิสและชัยฏอนด้วยเวลาเข้าบ้านครับพี่น้อง อ่านบิสมิลลาห์ครับให้สลามเข้ามาในบ้านครับเวลาจะรับประทานอาหารก็อ่านบิสมิลลาห์เวลาจะเข้าห้องน้ำก็อ่านดุอานะครับเวลาจะนอนก็อ่านดุอาจะมีดุอาใช่ไหมฮะที่เราได้อ่านกันเป็นประจำอยู่แล้วนะก่อนนอนตรงเนี้ยแหละฮะ พี่น้องครับ เราทำ เราปฏิบัติอยู่เป็นประจำเนี่ยนะฮะอ่านอัลกุรอานอยู่เป็นประจำเนี่ยบ้านเราก็จะสะอาดครับสะอาดจากชัยฏอนสะอาดจากความชั่วร้ายสะอาดจากยินแล้วยินนะฮะที่มาสิงสู่ที่มีปัญหาสิงสู่คนนั้นคนนี้อยู่เป็นประจำมันก็จะหมดครับ ในเมื่อชัยฏอนเข้าบ้านของคนที่บ้านที่เต็มไปด้วยรัศมีไม่ได้เนี่ยนะฮะมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แต่ถ้าบ้านนั้นเปิดเสียงเพลงนะฮะอย่างที่บอกนะเปิดอยู่ตลอดเวลาละครก็เปิดอยู่นั่นแหละนะฮะเดือนไหนฉันก็เปิดรอมฎอนก็เปิดในรอมฎอนนอกรอมฎอนฉันเปิดหมดน่ะบ้านนั้นนะฮะไม่แปลกครับ อิบลิสชัยฏอนก็จะเข้ามากันเต็มแล้วฮะเข้ามาอย่างสนุกสนานโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีหมานะฮะเลี้ยงสุนัขไว้ ที่นบีบอกนะฮะบ้านไหนที่เลี้ยงสุนัขมีสุนัขหรือมีรูปภาพอยู่ในบ้านนะฮะมาลาอิกะฮ์ไม่เข้าบ้าน พอมาลาอิกะฮ์ไม่เข้าบ้านอะไรที่เข้าแทนนะฮะก็เป็นยินและก็ชัยฏอนเพราะนั้นนะฮะทำบ้านของเราให้สะอาดทั้งภายในและภายนอกจากทั้งสิ่งชั่วร้ายต่างๆด้วยกับการประดับประดานะฮะให้บ้านเรามีรัศมีด้วยกับอามันอิบาดะห์ด้วยกับการอ่านอัลกุรอานอินชาอัลลอฮ์เราก็จะรอดพ้นปลอดภัยจากชัยฏอนได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับคราวนี้สิ่งถูกสร้างที่ถูกสร้างมาจากไฟอำนาจมันก็มีมากขึ้นมานะฮะมันสามารถที่จะบินได้ไปตรงนั้นตรงนี้ได้นะในสมัยก่อนอิบลิสชัยฏอนก็ไปแอบรับฟังวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปที่ขอบชั้นฟ้านั่นแหละนะฮะไปแอบรับฟังแล้วก็ปัจจุบันก็ไปฟังไม่ได้แล้วนะครับไปฟังก็จะโดน หินขว้างลงมานะครับก็จะเสียชีวิตกันไปอันนี้ก็คือพวกอิบลิสและก็ชัยฏอนแต่ว่าชัยฏอนเนี่ยนะฮะ อิบลิสเนี่ยถือว่ามีอำนาจมากที่สุดแล้วและก็มีชีวิตที่ยืนยาวที่สุดเนื่องจากอิบลิสเคยขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าขอพระองค์เนี่ยให้มันมีชีวิตอยู่ถึงวันเกียรมะห์ อัลลอฮ์ก็ให้ครับให้มีชีวิตอยู่ถึงวันเกียรมะห์แต่ชัยฏอนตัวอื่นนะฮะยินตัวอื่นก็จะมีอายุยืนยาวโดยทั่วๆไปเนี่ยนะฮะก็จะมีอายุยืนยาวเกินกว่ามนุษย์เราอยู่แล้วนะครับ สองถึงสามร้อย ปีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติของยินและก็ชัยฏอนทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นอำนาจของกลุ่มพวกนี้ก็จะมีมากและก็บางทีก็จะรวมกลุ่มกันชัยฏอนและก็ยินเนี่ยนะฮะก็คล้ายๆกับมนุษย์เราเนี่ยแหละครับก็จะมีบ้านจะมีพาหนะจะมีม้าจะมีที่อยู่แล้วก็จะมีการรวมกลุ่มเป็นก๊กเป็นก้อนนะฮะมีพวกมีอิทธิพลและก็ไม่มีอิทธิพลอะไรต่างๆนานาซึ่งตรงนี้นะฮะในสมัยก่อนนะฮะตอนช่วงที่ผมเรียนอยู่ที่มะดีนะห์นะก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับยินและชัยฏอนพอสมควรเนี่ยนะครับเขาบอกว่ายินกับชัยฏอนเนี่ย ถ้าไม่ได้อยู่ที่เมืองมักกะฮ์หรือว่าเมืองมะดีนะห์นะไปอยู่ที่อื่นไกลๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนกันจะอยู่ยากจะโดนบรรดาชัยฏอนหรือว่าโดนบรรดายินที่เลวๆร้ายๆเนี่ยนะฮะ ที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมเนี่ยทำร้ายอยู่ตลอดเวลาทำร้ายอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นถ้าอยากจะปลอดภัยอยากจะอยู่อย่างสงบเนี่ยเขาก็จะไปรวมตัวกันที่มักกะฮ์นะครับหรือว่าที่มะดีนะห์อันนี้ก็จะรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือว่าพูดอีกในหนึ่งนะฮะยินชัยฏอนก็เหมือนกับสังคมบ้านของมนุษย์เราทุกอย่างนั่นแหละฮะมนุษย์เราเป็นยังไงสังคมเราเป็นยังไงชัยฏอนก็จะมีลักษณะที่จะคล้ายๆกันนั่นคือบลิสและชัยฏอนนะฮะมีอำนาจมากกว่ามนุษย์โดยทั่วๆไปอย่างแน่นอนนะครับ มัคลุกที่สามที่เราได้คุยกับพี่น้องก็คือบรรดามาลาอิกะฮ์ มาลาอิกะฮ์เนี่ยถือว่าเป็นมัคลุกที่มีพลังอำนาจมาก มากจริงๆนะฮะอย่างที่ผมได้เรียนให้พี่น้องฟังนะฮะมาลาอิกะฮ์แต่ละท่านมาลาอิกะฮ์ที่ดูแลจิบาลนะครับดูแลภูเขานะครับมาลาอิกะฮ์ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของพืชผลมาลาอิกะฮ์ที่ดูแลในสิ่งต่างๆเรื่องของลมของเมฆของฝนต่างๆนะฮะหรือว่ามาลาอิกะฮ์ยิบรีนเองนะครับท่านยิบรีนอย่างที่ผมได้เรียนกับพี่น้องแล้วมีหกร้อยปีก หกร้อยปีกนะฮะท่านในตัวใหญ่มากๆเลยหกร้อยปีกเสร็จแล้วตอนที่ท่านมาลงโทษกลุ่มชนของท่านนบีลูตอะลัยฮิสสลามเนี่ยนะฮะท่านแค่ใช้ปลายปีกเนี่ยนะฮะยกแผ่นดินของนบีลูตขึ้นมานะครับพอยกขึ้นมาปุ๊บด้วยกับปลายปีกซึ่งแผ่นดินมันใหญ่นะฮะใหญ่ไม่พอนะมีประชากรอยู่ตามที่อุลามะบอกประมาณ หกแสน คนนะยกด้วยปลายปีกขึ้นมาสูงเลยนะฮะสูงจนกระทั่งที่ว่าเสียงเห่าของสุนัขหรือว่าเสียงอะไรที่อยู่ตรงนั้นนะฮะที่มันเห่ากันที่มันร้องกันเนี่ยมันดังไปทั่วเลยครับ ดังไปทั่วคนที่อยู่ชั้นล่างเนี่ยได้ยินหมดเลยนะครับได้ยินเสียงต่างๆหมดเลยเสร็จแล้วท่านยิบรีนก็ทำการพลิกแผ่นดินนะฮะจากข้างบนลงสู่ข้างล่าง ตรงนี้นะฮะบรรดาอุลามะก็บอกว่าเนี่ยที่พลิกแผ่นดินเนื่องจากว่าพวกเนี่ยพลิกธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดไว้ให้ ผู้ชายต้องแต่งงานกับผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชายนะครับมาแต่งงานมามีร่วมนะครับมีสิ่งที่มันเขาเรียกว่าร่วมประเวณีระหว่างผู้ชายกับผู้ชายนะฮะรักร่วมเพศพวกเนี้ยนะฮะหรือผู้หญิงกับผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ยนะครับเป็นการฝ่าฝืนต่อธรรมชาติที่อัลลอฮ์ให้มาอัลลอฮ์กำหนดธรรมชาติแบบนี้แต่ไม่ทำแต่ไม่เชื่อเพราะฉะนั้นการที่เขาถูกพลิกแผ่นดินก็คือการพลิกธรรมชาติเขาก็ถูกพลิกครับพลิกลงมาแล้วก็ขว้างลงไปเสร็จแล้วก็ถูกขว้างตามด้วยกับก้อนหินนะครับอันนี้ผมอยากฝากพี่น้องนิดนึงว่าการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นเรื่องล้อเล่นนะฮะเป็นเรื่องที่ในดุนยายังโดนหนักขนาดนี้แล้วอาคิเราะห์ล่ะฮะจะถูกขนาดไหนเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเกย์นะครับใครที่เป็นทอมเป็นดี้เป็นอะไรก็ตามนะฮะที่เรารู้จักก็ไปเตือนกันไปบอกกันนะครับพยายามอย่าไปทำแบบนี้ทำแบบนี้มันไม่ได้มันเป็นสิ่งที่หลักผิดต่อหลักการศาสนาถ้าหากว่าท่านนบีไม่ได้ขอดุอาไว้นะฮะผมว่าหลายที่แล้วครับคงโดนล้างไปหมดแล้วฮะไม่เหลือไม่เหลือซากอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันเนี่ย สังคมมุสลิมเราไปเห็นดีเห็นงามมีนะฮะหลายคนเห็นดีเห็นงามกับพวกรักร่วมเพศนะฮะพวกเกย์พวกทอมพวกตุ๊ดเนี่ยในสื่อต่างๆพี่น้องลองดูฮะสื่อต่างๆปัจจุบันเนี่ยมีพวกพวกเนี่ยแหละฮะ อยู่หน้าสื่ออยู่ประจำหน้าสื่อแล้วก็ลูกๆหลานๆเราก็ดูนะฮะเสพไปดูไปดูละครดูอะไรพวกเนี้ยนะฮะมันก็จะซึมซับซึมซับซึมซับเข้าไปท้ายที่สุดลูกของเราก็อาจจะเห็นดีเห็นงามไปนะครับมันก็จะห่างไกลออกจากเรื่องของศาสนาไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ยังไงนะฮะสื่อปัจจุบันอ่ะเราต้องเลือกนิดหนึ่งนะครับพวกละครพวกอะไรพี่น้องอย่าไปดูมันเลยฮะมันไม่มันมันมันมีแต่สิ่งที่เป็นมาซียะห์นะครับผิดหรือว่าขัดต่อหลักการศาสนานะครับโดยเฉพาะหนังปัจจุบันนะฮะพอดูไปอะไรไปแล้วน่ะแน่นอนฮะลูกเราก็ซึมซับอ่าพระเอกนางเอกเดี๋ยวก็มีเรื่องกันเดี๋ยวทะเลาะกันกับตัวร้ายตัวดีอะไรก็ไม่รู้ของเขานะครับท้ายที่สุดมันก็กลายเป็นวัฒนธรรมไปมีพวกเกย์พวกทอมพวก อ่าพวกลักกะเพศทั้งหลายอยู่นะฮะท้ายที่สุดสังคมมุสลิมตอนนี้มันก็เริ่มมีการลามเข้ามาแล้วนะฮะลูกของเราบางคนนะฮะลูกหลานของเรานะ่ะบางทีก็อยู่ในประเภทนี้นะฮะก็ต้องเตือนครับพี่น้องเตือนบอกกล่าวและป้องกันป้องกันตั้งแต่เด็กๆนะฮะให้ลูกหลานเราเห็นว่าเอออย่าไปทำแบบนี้อย่าไปเลียนแบบคนประเภทนี้นะฮะคนที่เปลี่ยนธรรมชาติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดยังไงยังไงก็ต้องทำตามหลักการทำตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงบอกไว้อันนี้มีเรื่องนะฮะเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับกับหลายๆบุคคลด้วยกัน หรือแม้แต่เรื่องนึงนะฮะซึ่งผมได้ยินมาเองเลยนะมีเหมือนกันนะฮะที่ว่า ผู้ชายเขาแต่งงานกับผู้ชายนะฮะอยู่กันมาเป็นสิบ สิบปีพออยู่มาเป็นสิบ สิบปีปั๊บเนี่ยท้ายที่สุดสองคนนี้เขาก็เลิกกัน พอเลิกกันปั๊บนะฮะก็มีการถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะสาเหตุที่เลิกก็คือว่าผู้ชายกับผู้ชายสองคนเนี่ยนะมีคนคนหนึ่งนะฮะ เขารู้สึกว่าเขาน่ะอยากจะมีลูก แต่ว่าการอยู่ด้วยกันน่ะมันไม่สามารถที่จะมีลูกได้อย่างแน่นอนเนี่ยแล้วท้ายที่สุดเขาก็เลยไป ขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงาน พอไปขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานปุ๊บแน่นอนฮะผู้ชายอยู่กับผู้ชายนะฮะแล้วก็อยู่ๆก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงเลยมีเรื่องมีปากเสียงมีทะเลาะกันท้ายที่สุดก็เลยเลิกกันแยกกันนะครับแล้วก็กลับไปอยู่กับครอบครัวใหม่นะฮะเพื่อที่จะได้ไปสร้างครอบครัวที่ถูกต้องตามธรรมชาติที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้กับมนุษย์นะครับแล้วท้ายที่สุดก็คนที่เขาเลิกกันนะฮะคนที่ไปแต่งงานใหม่เนี่ยเขาก็มีโอกาสได้มาพูดคุยนะฮะได้มากล่าวบอกว่าเนี่ยกลับสู่ธรรมชาติดีที่สุดแล้วนะครับก็คือยอมรับในท้ายที่สุดว่าธรรมชาติเนี่ยที่อัลลอฮ์ทรงสร้างมาเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับตรงนี้ยังไงไงมนุษย์เราก็หนีไม่พ้นนะฮะมันจะเป็นแค่ความรู้สึกแค่ความคิดที่หลายคนเขาต้องการจะอ้างฮะว่าอ้างว่ามันเป็นกรรมพันธุ์บ้างมันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้บ้างมนุษย์เราน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะมันเป็นไปได้ไม่ผิดหรอกเพราะว่าสัตว์บางประเภทมันก็เป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นข้อกล่าวอ้างที่ถือว่าเป็นข้อกล่าวอ้างที่ไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับตรงนี้ยังไงนะพี่น้องเราก็พยายามเตือนนะพยายามบอกคนในสังคมของเรานะฮะใครที่ว่ามีพฤติกรรมแบบนี้ก็เตือนนะบอกว่า ปัจจุบันถ้าเราลงโทษนะก็ต้องลงโทษถูกลงโทษหนักเหมือนกับ กลุ่มชนของนบีลูตเนี่ยแต่อัลเลาะห์ยังไม่ลงโทษเพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นโทษที่ร้ายแรงนะเตาบะห์ กลับตัวสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียวันนี้เสียเถิดนะครับอันนี้เป็นเรื่องของพลังอำนาจของมาลาอิกะฮ์นะครับในข้อที่ห้าข้อที่หกมาลาอิกะฮ์นั้นจะไม่กินและก็จะไม่ดื่มนะฮะไม่เหมือนมนุษย์เรานะครับที่จะต้องกินจะต้องดื่มจะต้องสร้างพลังงานนะฮะเราทำงานหนักๆเหนื่อยๆเราก็ต้องกินน้ำนะครับจะต้องกินอาหารเพื่อที่เรานั้นจะได้มีสุขภาพมี มีพลังในการที่จะทำงานต่อๆไปอันนี้คือมนุษย์ของเราแต่มาลาอิกะฮ์นะฮะจะไม่กินจะไม่ดื่มเหมือนกับตอนที่มาลาอิกะฮ์นะฮะถูกส่งมายังท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยมาแจ้งข่าว มาแจ้งข่าวดีว่าท่านนะฮะจะได้ลูกชาย ท่านนบีอิบรอฮีมตอนแรกไม่ทราบนะครับก็เอาเนื้อวัว ลูกวัวเนี่ยนะฮะเอามาทำเสร็จแล้วก็เอามาให้ ดามาลาอิกะฮ์ มาลาอิกะฮ์ก็ไม่กินฮะเนื่องจากว่ามาลาอิกะฮ์แน่นอนฮะไม่กินไม่ดื่มอยู่แล้วเนี่ยพอไม่กินนบีอิบรอฮีมก็เลยกลัวนะครับพอกลัวปุ๊บมาลาอิกะฮ์ก็บอกว่าฉันเป็นมาลาอิกะฮ์นะมาแจ้งข่าวดีให้กับท่านว่าท่านนั้นน่ะจะได้ลูกนะครับในเร็ววันนี้นะครับ ข้อที่เจ็ดนะฮะมาลาอิกะฮ์ไม่มีเพศ มาลาอิกะฮ์ไม่มีเพศนะฮะซึ่งต่างจากบรรดามุชริกมุชริกนะครับได้กล่าวร้ายนะฮะได้ใส่ร้ายว่าบรรดามาลาอิกะฮ์เป็นเพศหญิงดังที่ปรากฏในอายะห์กุรอานหลายๆอายะห์ด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือที่อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ว่าวะจาลุลมาลาอิกะตัลลซีนะฮุมอิบาดุรเราะห์มานีอินาซะ และบรรดามุชริกีนทั้งหลายนะครับบรรดาผู้ปฏิเสธทั้งหลายนะได้ กล่าวว่าหรือว่าได้ทำให้นะครับได้ยึดถือว่ามาลาอิกะฮ์ ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นเพศหญิง คือเขาเชื่อว่ามาลาอิกะฮ์นะฮะเป็นเพศหญิงและก็เป็นลูกสาวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลกนะฮะ มุชริกกุเรชรังเกียจลูกสาวฮะ ไม่ชอบลูกสาวรังเกียจลูกสาวแต่กลับให้ลูกที่อ้างนะฮะบอกว่าอัลลอฮ์นั้นทรงมีลูกคือมาลาอิกะฮ์แล้วลูกของอัลลอฮ์นั้นก็เป็นลูกสาวตัวเองไม่ชอบผู้หญิงแต่ให้อัลลอฮ์นะมีลูกสาวนะครับอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะฮะตรงนี้นะครับพี่น้อง ความเชื่อของคนมุชริกเชื่อว่ามาลาอิกะฮ์นั้นเป็นผู้หญิงเทพเจ้าที่เขากราบไหว้นะฮะก็เป็นผู้หญิงทั้งนั้นแหละฮะเป็นผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงทั้งนั้นที่เขากราบไหว้ตรงนี้พี่น้องครับ ความเชื่อของผู้ปฏิเสธพี่น้องอาจจะเคยได้ยินเรื่องของนางฟ้า นางฟ้าก็คือความเชื่อของของมุชริกเนี่ยนะฮะนางฟ้าคือเทพเจ้า ที่เป็นเพศหญิงคือเทพเจ้าเขาจะมีสองเพศนะฮะเพศชายและก็เพศหญิงเนี่ยนะฮะนางฟ้าจะสวยสดงดงามมากเป็นเทพเจ้ามีอำนาจนะครับมีความสามารถเหมือนกับเทพเจ้าทั่วๆไปนะฮะอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ว่าเป็นเชื่อเชื่อของเขาแต่จริงๆแล้วนางฟ้าเนี่ยนะครับตามหลักการที่ถูกต้องแล้วนางฟ้าไม่ใช่เทพเจ้า นางฟ้าไม่ใช่มาลาอิกะฮ์ แต่นางฟ้านั้นเป็นมัคลูกอตเป็นมัคลูกหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสร้างมา รอคอยสามีของนางในสวรรค์ครับปัจจุบันนางฟ้าถูกสร้างแล้วเรียบร้อยนะฮะสวรรค์ถูกสร้างแล้วนางฟ้าถูกสร้างแล้วนางฟ้ากำลังรอคนที่เป็นสามีของนางคนที่เป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในดุนยาเนี่ยแหละฮะ รอเขาได้ไปพบกันได้ไปเจอกันในวันเกียรมาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะนั้นพี่น้องนะฮะสำหรับมุสลิมีทั้งหลายเนี่ยนะครับ พยายามทำอามัลอิบาดะห์ให้ดีนะครับให้สมกับการรอคอยของผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่รอคอยบ่าวดีๆหรือว่าคนดีๆในสวงสวรรค์แต่มุสลิมะก็อย่าน้อยใจอย่าไปเสียใจนะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วมุสลิมะเนี่ย ก็จะสวยกว่านางฟ้าทุกๆคนอยู่ดีฮะ นางฟ้าจะสวยแค่ไหนก็ตามมุสลิมะหรือว่ามุสลิมะที่มีอีหม่านนั่นนะครับ ท้ายที่สุดเป็นชาวสวรรค์ก็จะสวยกว่าบรรดานางฟ้าอยู่ดีนั่นเองนะครับเพราะนั้นตรงนี้ความแตกต่างของนางฟ้าของมุสลิมกับบรรดามุชริกนะฮะจึงแตกต่างกันนะครับ แล้วก็มาลาอิกะฮ์ก็ไม่ใช่นางฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงด้วยนะฮะ ลักษณะต่อไปของมาลาอิกะฮ์ซึ่งถือว่าเป็นลักษณะที่มีความสำคัญและก็ไม่เหมือนสิ่งใดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบรรดามาลาอิกะฮ์นั้นจะไม่มีความเหนื่อยหน่ายจะไม่มีความเหน็ดเหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยทำงานทำอะไรตามที่เราสั่งไม่มีเหนื่อยครับไม่มีเพลียอ่าทำวันนี้เหนื่อยแล้วนะชักจะไม่ไหวแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องพักผ่อนต้องนอนก่อนไม่ต้องครับมาลาอิกะฮ์มีพลังในการทำงานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่เบื่อด้วยนะฮะไม่เหมือนคนเราทำอะไรซ้ำๆกันนะฮะทำซ้ำกันสักสองสามครั้งสี่ครั้งเริ่มเบื่อแล้วอ๋อไม่ไหวแล้วนะเบื่อแล้วนะไม่ไหวแล้วนะครับทำอันนี้ซ้ำกันไม่รู้กี่อย่างกี่ครั้งกี่ครั้งเราก็จะเบื่อกันแต่บรรดามาลาอิกะฮ์นะฮะไม่เบื่อ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรงกล่าวไว้ในอายะห์หลายๆอายะห์ด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นอัลลอฮฺทรงตรัสว่าฟินิสตักบารูฟัลลซีนะอินดะร็อบบิฮิมฟัลลซีนะอินดะร็อบบิกะยุซับบิฮูนะละฮูบิลไลลิวันนะฮารวะฮุมลายัสอามูนนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าหากว่าบรรดามุชริกทั้งหลายมีความตะกับบร มีความเย่อหยิ่งตองหองในการที่จะทำอามัลอิบาดะห์กราบไหว้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ตะกับบรใช่ไหมแต่ บรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่หน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาน่ะทำการสรรเสริญต่อพระองค์นะฮะตลอด ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนโดยไม่มีความเบื่อหน่ายเลยครับ มาลาอิกะฮ์ ที่มีความยิ่งใหญ่มากกว่ามนุษย์ที่ผมได้กล่าวไว้ตอนแรกครับพี่น้องมัคลุกสามสี่อย่างมาลาอิกะฮ์เป็นมัคลุกที่มีพลังอำนาจมากที่สุดแต่กลับไม่ตะกับบรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยพี่น้องลองดูนะฮะ มนุษย์เราสามารถที่จะตะกับบรเย่อหยิ่งตองหองไม่ยอมกราบไหว้อัลลอฮ์ได้ไหม ทั้งๆที่มีมัคลุกที่มีพลังมากกว่ามนุษย์เราอะฮะมนุษย์เรามักจะคิดว่าตัวเองแน่ตัวเองเก่งแล้วเนี่ยเลยปฏิเสธพระเจ้าแต่จะเก่งแค่ไหนจะแน่แค่ไหนจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์มากแค่ไหนจะมีรถถังจะมีดาวเทียมจะมีนิวเคลียร์จะมีอะไรก็ตามนะฮะเทียบกับมาลาอิกะฮ์ไม่ได้ พลังอำนาจที่มนุษย์มีมันก็มีแค่นิดเดียวฮะ เทียบกับมาลาอิกะฮ์ยังไม่ได้เลยถึงกระนั้นมาลาอิกะฮ์ที่ยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์อย่างมากมายมหาศาลเนี่ยกลับกราบไหว้ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับสุญูดต่อพระองค์กับทำการรุกัวต่อพระองค์กับทำการสรรเสริญต่อพระองค์อ่านตัสบีฮ์อยู่ตลอดเวลากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เหน็ดเหนื่อยไม่เบื่อหน่ายครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้น มนุษย์เป็นเพียงแค่มัคลุกเล็กๆพลังอำนาจนิดเดียวเนี่ยยังจะตะกับบรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกได้อย่างไรครับ อีกประเด็นหนึ่งนะฮะ มนุษย์เนี่ยเวลาเรียกร้องว่าตัวเองเป็นพระเจ้า หรือว่าใครก็ตามนะที่เรียกร้องตัวเองให้เป็นพระเจ้านะฮะให้มีคนไปกราบไหว้ไปสรรเสริญนะครับไปเยินยอไปให้ความยิ่งใหญ่ไปยกให้สูงเป็นพระเจ้า ต่างๆเราเราเราต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับพี่น้องครับท้ายที่สุดแล้วมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ฮะ สามารถจะให้ทุกคนยกตัวเองเป็นพระเจ้าได้เฉพาะในกลุ่มของมนุษย์ด้วยกันเท่านั้นนะครับมนุษย์คนหนึ่งยกตัวเองเป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้าได้เฉพาะกับกลุ่มของมนุษย์ที่ตามฮะให้มนุษย์ที่ตามกราบไหว้ได้แค่นั้นไม่สามารถที่จะให้กลุ่มอื่นนอกจากมนุษย์นะมากราบไหว้ตัวเองได้ ยกตัวอย่างนะฮะมนุษย์คนหนึ่งประกาศว่าฉันเป็นพระเจ้าอ่าอาจจะมีคนตามนะครับสักร้อยสองร้อยก็แล้วแต่กราบไหว้คนนี้เป็นพระเจ้าแต่ถามว่ามนุษย์ที่อ้างตัวเองเป็นพระเจ้าสามารถที่จะบอกให้ชั้นฟ้าให้แผ่นดินมากราบไหว้เขาได้ไหมให้ก้อนหินน่ะมากราบไหว้เขาได้ไหมให้บรรดาสรรพสัตว์ต่างๆมากราบไหว้เขาได้ไหมไม่ต้องอะไรไกลครับแค่แมลงวันนะฮะ ให้แมลงวันมากราบไหว้เขานะฮะเขายังทำไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ พระเจ้าที่เที่ยงแท้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องกราบไหว้พระองค์ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นมัคลูกที่สรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อพระเจ้าเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่สร้างตัวเองเป็นพระเจ้า ยกตัวเองเป็นพระเจ้าหรือว่ามนุษย์เราอุปโลกก็ตามนะฮะสร้างขึ้นมานะฮะอ่ะปลาไหลตัวนี้อ่ะเป็นพระเจ้าต้นไม้ตรงนี้เป็นพระเจ้าจะเป็นได้ก็ต่อเมื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย รวมทั้งมนุษย์ไปกราบไหว้ด้วยเพราะนั้นนะฮะพี่น้องลองดูฮะมี พระเจ้า องค์ใดบ้างนะฮะที่มีการเรียกร้องเนี่ยแล้วจะถูกกราบไหว้จากทุกสิ่งทุกอย่างฮะยกเว้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีครับ พี่น้องลองไปดูนะฮะไม่มีแล้วฮะเทพเจ้าคนไหนหรือว่าที่ว่าจะมีการกราบไหว้นะฮะทั้งมนุษย์ทั้งดินทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของทั้งดวงดาวไม่มียกเว้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยเหตุนี้แหละฮะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะครับที่เป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้เป็นพระเจ้าที่ถูกต้องนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับพยายามทำการอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากขึ้นนะครับแล้วก็อย่าตะกับบรอย่างเด็ดขาดเพราะมาลาอิกะฮ์ ที่มีความยิ่งใหญ่กว่าเราเนี่ยมลาอิกะฮ์ที่มีพลังอำนาจมากกว่าเราเนี่ยยังไม่ตะกับบดยังไม่เย่อหยิ่งจองหองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังกราบไหว้เสมอเพราะฉะนั้นทุกครั้งนะฮะมนุษย์เราก็ต้องนึกถึงแบบนี้เสมอแล้วครับนึกถึงเสมอว่าเรานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เรานั้นเป็นมัคลุกที่ต่ำต้อยเรานั้นเป็นสิ่งถูกสร้างที่อัลลอฮ์นั้นทรงให้เกียรติทรงรักเราแล้วนะครับอัลลอฮ์ทรงให้เกียรติเราเนี่ยความต่ำต้อยของเราเนี่ยนะฮะอัลลอฮ์ยังสร้างเรามาด้วยกับพระหัตถ์ของพระองค์เองนี่คือการให้เกียรติเพราะฉะนั้นอย่าทำลายล้างหรือลบเกียรติยศของเราด้วยกับการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ก็วันนี้นะฮะในเรื่องเล่าสีขาวของเรานะครับได้พูดถึงเรื่องลักษณะของมลาอิกะฮ์นะครับ ในเพิ่มเติมอยู่ สามสี่ ลักษณะด้วยกันนะครับก็คือมลาอิกะฮ์นั้นน่ะจะมีพลังอำนาจมากกว่ามัคลุกโดยทั่วๆไปนะครับประการที่หกก็คือไม่กินไม่ดื่มเหมือนมนุษย์นะครับประการที่เจ็ดก็คือไม่มีเพศประการที่แปดก็คือบรรดามลาอิกะฮ์น่ะจะไม่เหนื่อยหน่ายจะไม่เหน็ดเหนื่อยแล้วก็ประการที่เก้าก็คือมลาอิกะฮ์นั้นจะสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาและก็เป็นประจำนะครับวันนี้เรื่องเล่าสีขาวนะครับ Whitening Story ผมคอลิดวาลีก็คงจะฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์